ความลับของแก๊งดอกไม้ เรื่องที่ว่าพวกเธอนั้นหักหลังกันเอง เรื่องผู้ชายอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย ถ้าเทียบกับความผิดพลาดในอดีตของพวกเธอ นั่นคือเหตุฆาตกรรมเพื่อนรักอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องด้วยรักและหักหลัง อี พี ที่ หก เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆ ทุกๆวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu ด้วยรักและหักหลัง อี พี ที่ ห้า หลังจากที่ปานเธอมาขอเข้าแก๊งดอกไม้ด้วย ซึ่งแพรเธอก็ยอมให้ปานนั้นเข้ามาในกลุ่ม หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ชนแก้วกันเพื่อรับเพื่อนคนใหม่ และเรื่องราวก็ตัดมาให้หลังจากนั้น มีนกับแพรเธอมายืนอยู่ตรงหน้าร่างของปานที่นอนเสียชีวิตอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้น มีนยังคงจำมันได้ดี เพราะมันคือความผิดพลาดในอดีต ซึ่งณตอนนี้มีนเธอมาอยู่ที่ห้องของพี พีเขาพยายามเก็บห้อง แล้วเก็บข้าวของที่แสดงให้เห็นว่าเขานั้นพาผู้หญิงคนอื่นมา แต่มีนก็เดินออกมาจากห้องน้ำ พีจึงบอกกับมีนไปว่าเขาขอโทษที่ห้องเขารก มีนจะกินอะไรก่อนไหม แต่มีนก็บอกไปว่าเดี๋ยวเธอจะกลับบ้านเลย พีจึงบอกไปว่านั้นเขาไปส่ง และเรื่องราวก็ตัดมาที่เมย์ เธอมาถามวันวันไปว่าวันวันนั้นทำแบบนั้นได้ยังไง นั่นถึงขั้นไปแอบแซบกับแฟนเพื่อนเลยนะ และทำไมถึงไม่บอกเธอ ทำไมสรัตถึงรู้ วันวันจึงบอกไปว่าเธอก็ไม่ได้ต้องการจะบอกใครทั้งนั้น แต่สรัตมาเห็นเอง ซึ่งขณะนั้นชานนท์ก็เดินเข้ามา เขานั้นเพียงแค่ต้องการจะเอาโทรศัพท์มือถือของเขากลับคืนไปเท่านั้น วันวันจึงบอกว่าไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ ซึ่งชานนท์เขาก็หยิบคีย์การ์ดห้องของวันวันมาคืนให้กับวันวัน ซึ่งวันวันก็ถามอีกว่านี่ตกลงจะเลือกมีนใช่ไหม ชานนท์ไม่ได้ตอบและเดินออกไปเลย เมย์ที่เห็นว่าวันวันกำลังร้องไห้ด้วยความเสียใจ เธอจึงมากอดปลอบใจเพื่อนเธอ และเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา ภูเขาตื่นมาในตอนเช้า และพบว่าขุนนั้นกลับไปแล้ว แต่ขุนเพียงแค่ไปซื้ออาหารมากินในตอนเช้าเท่านั้น ซึ่งภูก็ถามย้ำไปว่าเรื่องระหว่างเราทั้งสองคนมันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม ขุนจึงบอกไปว่าใช่สิ หรือจะให้ทบทวนความจำ แต่ภูก็บอกไปว่าไม่ต้อง เขาหิว ขุนจึงบอกไปว่าเขาก็หิวเหมือนกัน หลังจากนั้นเขาก็ถอดเสื้อ และทั้งสองคนก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามันอีกรอบ และเรื่องราวก็ตัดมาที่บ้านของมีน ซึ่งบ้านของมีนนั้นมีแม่ที่อยู่กับพ่อเลี้ยงของมีนอีกคนหนึ่ง ซึ่งพ่อเลี้ยงของมีนเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ และชอบทำชีกอใส่มีน เรื่องราวตัดมาที่สรัตเธอมาหาหมวดเติมที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้อาการของณัฐมนกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าหมวดเติมได้บอกว่าวันนี้เพื่อนๆที่เป็นแอร์ของกัปตันคีก็ได้มาเยี่ยมณัฐมนด้วย ซึ่งขณะนั้นเธอทั้งสองคนก็เดินเข้ามา และได้เห็นสรัตสรัตจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปที่ทางหนีไฟ เพราะกลัวว่าเธอนั้นจำได้ ขณะนั้นเองหมวดเติมก็เข้ามาด้วย และงงว่าสรัตทำไมต้องหนี ซึ่งขณะนั้นเองเธอทั้งสองคนก็กำลังจะเดินตามเข้ามาในทางหนีไฟ สรัตจึงดึงหมวดเติมเข้ามากอด ซึ่งเธอทั้งสองคนนั้นก็ไม่กล้ามากวนและเดินออกไป ซึ่งการที่สรัตนั้นทำแบบนั้นก็ทำให้เธอและหมวดเติมต่างคนต่างเขินกันทั้งคู่ เรื่องราวตัดมาที่เมย์เธอเอางานมาให้เจ้านายของเธอเช็ค แต่เจ้านายของเธอนั้นกลับตีกอล์ฟแล้วก็ไม่สนใจอะไร ขณะที่เมย์เธอเช็คอีเมล เธอก็ได้พบว่าวีส่งรูปพวกนั้นเข้ามาในเมลของเธอ ซึ่งเมย์ก็พยายามลบ หลังจากนั้นเจ้านายของเมย์ก็เลยขอดูไฟล์งาน ซึ่งเมย์นั้นก็ลบได้ทัน และเรื่องราวก็ตัดมาที่วี เมย์ได้โทรมาต่อว่าวี ว่าวีนั้นทำแบบนี้ทำไม นั่นมันเมลบริษัทเลยนะ แต่วีก็บอกไปว่าเขาเพียงแค่จะเตือนเท่านั้น ว่าเขานั้นไม่ได้พูดเล่น เขานั้นกล้าทำจริงๆ เมย์เธอพยายามกดอัดเสียงของวีที่พูดอยู่ แต่มันก็ไม่ทัน อัดมาได้เพียงแค่เสียงหัวเราะของวีในตอนปลายสายเท่านั้น และเมื่อเมย์กลับเข้าไปหาอดิศร เธอได้ยินว่าอดิศรจะไปพบกับวีวันนี้ ซึ่งเมย์เธอก็ขออาสาไปด้วย เรื่องราวตัดกลับมาที่มีน เธอนั้นมาอาบน้ำ แต่เธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ ซึ่งนั่นก็คือพ่อเลี้ยงของเธอนั่นเอง เธอจึงเอาด้ามขัดส้วมนั้นกระทุ้งไปที่หน้าของเขา และเธอก็ออกมาและกระทืบพ่อเลี้ยงของเธอซ้ำ แต่แม่ของเธอนั้นก็มาห้ามเอาไว้ แล้วก็มาต่อว่ามีนว่าทำแบบนั้นอาจจะทำให้เขาตาบอดได้เลยนะ แต่มีนก็บอกไปว่าพอแบบนี้ใช่ไหม น้องสาวของเธอถึงไม่อยากอยู่บ้านด้วย แม่เธอบอกไปว่ามีนนั้นทำเกินไปหรือเปล่า มีนจึงบอกว่าทำไมแม่ต้องปกป้องมันด้วย แม่เธอจึงบอกว่าขอร้องล่ะทำเพื่อเธอสักครั้งนะ มีนถึงกับอึ้งและจุกอกกับคำพูดของแม่ ไม่เพียงแค่แม่จะไม่ปกป้องเธอ แต่กลับไปเข้าข้างพ่อเลี้ยง ซึ่งมีนเธอก็บอกว่าทำไมเธอต้องทำเพื่อแม่ด้วย ทำไมเธอต้องทำเพื่อคนอื่น เพื่อนและแฟน ทุกคนนั้นหักหลังเธอหมดเลย ทำไมเธอต้องทำเพื่อทุกคน ทั้งๆที่ทุกคนไม่มีใครทำเพื่อเธอเลย ต่อไป เธอจะทำเพื่อตัวเองบ้าง และเรื่องราวก็ตัดมาที่สรัตแล้วก็หมวดเติม หมวดเติมจึงถามสรัตไปว่าทำไมสรัตต้องหลบผู้หญิงสองคนนั้นด้วย สรัตจึงบอกไปว่าเธอนั้นเคยเจอหน้ากัน เดี๋ยวจะไปบอกกัปตันคีเข้า ซึ่งณตอนนี้สรัตเหมือนจะตกหลุมรักหมวดเติมเข้าให้แล้ว ซึ่งขณะนั้นเองหมวดเติมก็เห็นว่าณัฐมนนั้นขยับตัว เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปดูณัฐมนซึ่งก็ทำให้สรัตนั้นตกใจเป็นอย่างมาก หมวดเติมจึงเรียกหมอมาดูอาการ ส่วนสรัตเธอรีบหนีไป เพราะเธอนั้นรู้สึกว่าทั้งคุกทั้งตารางนั้นอยู่ใกล้ตัวเธอมากเกินไปแล้ว เรื่องราวย้อนไปในเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นคล้ายๆแบบนี้ เหตุการณ์ที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางของสรัตซึ่งสรัตนั้นเธอได้เดินมาดูร่างของปานที่นอนเสียชีวิตอยู่ ซึ่งแพรก็บอกว่าให้สรัตนั้นตั้งสติดีๆ และแพรก็บอกให้มีนเอาสร้อยในมือของปานออกมา ซึ่งปานเธอได้กำสร้อยอะไรบางอย่างเอาไว้แน่น เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน เมื่อสรัตนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เรื่องราวตัดมาที่มีน เธอมาดื่มกับขุน ณตอนนี้มีนนั้นเมามากแล้ว ขุนจึงถามไปว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องแบบนี้ ก็คงไม่นึกถึงเขาใช่ไหม มีนเธอจึงบอกว่า เธอไม่รู้ว่าเธอจะทำเพื่อทุกคนไปทำไม ขุนจึงบอกว่ามีนไม่ต้องทำเพื่อทุกคนหรอก แต่มีนทำเพื่อตัวเองก็พอ หลังจากนั้นขุนก็ขอตัวออกไปรับโทรศัพท์ มีน เธอได้ทักไปหาเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าเกต และถามว่าเกตทำข่าวมูลนิธิของคุณหญิงวิการดาอยู่ใช่ไหม ซึ่งเกตก็บอกว่าใช่ ขณะนั้นเองพีทก็เดินเข้ามาที่ร้านแห่งนี้ พอเขานั้นนัดเพื่อนเอาไว้ เมื่อมีนนั้นได้เห็นพีท เธอจึงพุ่งเข้าไปจูบพีทอย่างดุจดื่ม เรื่องราวตัดกลับมาที่เมย์ เมย์กำลังจะบอกหัวหน้าเรื่องของวี แต่วีนั้นก็เดินเข้ามาซะก่อน ส่วนวันวันเมื่อเธอกลับมาที่บ้าน เธอก็ได้เห็นกล่องของขวัญอะไรบางอย่างที่มีคนส่งมาให้กับวี เธอจึงเปิดออกดู และได้พบว่าในนั้นมีชุดชั้นในของผู้หญิงเต็มไปหมด รวมถึงมีการ์ดที่เขียนว่าคิดถึงนะ คุณวี เรื่องราวตัดกลับมาที่เมย์ที่มาร่วมโต๊ะอาหารกับวี เธอพยายามสังเกตรหัสที่เข้าเครื่องโทรศัพท์มือถือของวีอยู่ วีเขาได้เปิดรูปที่ดินที่เขาจะฝากหัวหน้าของเมย์ขายให้กับเขาได้ดู แต่เมย์ก็พยายามจะดึงมือถือของวีมา แต่วีนั้นก็ไม่ให้ ซึ่งเมย์เธอจึงแกล้งทำให้เสื้อผ้าของวีนั้นเลอะเพื่อจะเอาสูทของวีนั้นไปซักให้ ขณะนั้นเองวันวันก็เดินเข้ามา วีจึงออกไปคุยกับวันวันเรื่องกล่องของขวัญนั่น เขาไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยว่าใครนั้นส่งมา เขาไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนแล้ว วันวันจึงบอกไปว่าให้วีนั้นไปเคลียร์กับผู้หญิงทุกคน และถ้าเกิดว่าวีจริงจังกับแม่ของเธอจริงๆ ก็ให้วีนั้นแต่งงานกับแม่ของเธอซะ หรือมั่นกันก็ได้ แต่วีได้บอกไปว่าเขานั้นพยายามแล้ว แต่แม่ของวันวันต่างหากที่ไม่ยอม แม่ของวันวันนั้นพูดเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนบริษัท เพราะว่ามรดกทั้งหมดเป็นของวันวันกับของวิน ถ้าเกิดว่าแม่ของวันวันนั้นแต่งงานกับเขา เธอจะไม่ได้รับอะไรออกมาเลย ส่วนเมย์ที่ได้โทรศัพท์มือถือของวีที่อยู่ในสูตรตัวนั้น เธอก็พยายามกด password ที่เธอจำได้ และเธอก็เข้าไปลบรูปพวกนั้นออกจนหมด ขณะนั้นเองวีก็เข้ามาพอดี ซึ่งเมย์ก็ลบได้ทัน วีไม่ได้เอะใจอะไร และเขาก็เดินออกไป ส่วนวันๆที่เธอมารอที่ลานจอดรถ เธอได้ไลน์บอกให้เมย์นั้นมาหาเธอ ขณะนั้นเองโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามานั่นคือชานนท์ เมื่อเมย์นั้นมาถึงรถก็พบว่าวันวันนั้นหายไปแล้ว และวีก็มาโผล่ที่ด้านหลังของเธอ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ปานั้นเสียชีวิต ซึ่งเมย์เธอก็เดินเข้ามา และเธอก็กำลังจะเป็นลม เรื่องราวย้อนไปในวันที่แพร มีน และพีทยังคงเรียนอยู่มัธยมอยู่ ซึ่งวันนี้มีนขอมานอนค้างกับแพร แพรจึงชวนพีทนั้นมาดูหนังด้วยกัน ซึ่งมีนกับพีทณตอนนี้เป็นช่วงที่เริ่มเริ่มคุยกันอยู่ ทั้งสองคนนั้นแอบคุยกันโดยที่ไม่ให้แพรรู้ ซึ่งพีทก็บอกกับแพรไปว่ามีเค้กอยู่ในตู้เย็น แพรจึงขอตัวไปเอา เมื่อพีทกับมีนได้อยู่กันสองต่อสอง พีทจึงบอกกับมีนไปว่าจะบอกแพรไหมเรื่องนี้ แต่มีนก็บอกไปว่าไม่อยากให้แพรรู้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดุดดื่ม โดยที่ไม่รู้เลยว่าแพรนั้นกลับมาแล้ว ซึ่งสายตาของแพรนั้นเหมือนจะโกรธมากๆ ที่ทั้งสองคนนั้นแอบคบกัน เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน มีนเธอได้ฝันถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น และเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เธอจึงไปที่โน้ตบุ๊กของเธอ และเอา external ของแพรขึ้นมาเสียบดูรูป เรื่องราวตัดมาที่โรงพัก ชานนท์เขาไปมีเรื่องที่ร้านอาหาร และถูกหมวดเติมจับมา ขณะนั้นเองวันๆ เธอก็มาประกันตัวให้กับชานนท์ ซึ่งชานนท์เขาก็ขอบใจวันๆมากๆ เขานั้นโทรหามีน แต่มีนนั้นก็ไม่รับสาย แต่กลับมีวันๆที่มาหาเขา เขาจึงบอกว่าวันๆนั้นดีกับเขามาก และเขาก็ดึงวันๆเข้ามากอด ซึ่งวันๆนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวตัดกลับมาที่เมย์ เธอได้ขึ้นมานั่งอยู่บนรถของวี วีได้บอกไปว่า คุณลบรูปในโทรศัพท์มือถือของผมทำไม คุณคิดว่าผมเก็บไว้แค่ที่นี่หรอ แบบนี้แหละ ผมถึงชอบคุณยังไงล่ะ และเขาก็ถามกับเมย์ไปว่า รู้ไหมว่าเขานั้นชอบเล่นกีฬาอะไร กีฬาที่เขานั้นชอบ นั่นคือกีฬาล่าสัตว์ และเขาก็หยิบมีดขึ้นมา และลูบไล้ไปตามร่างกายของเมย์ ซึ่งเมย์นั้นเธอก็กลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาก็ถอดเนคไทของตัวเองออกมา แล้วก็บอกกับเมย์ว่าเรามาเล่นอะไรสนุกๆกันไหม หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน ส่วนคู่ของวันวันกับนนท์ก็เช่นเดียวกัน ส่วนสรัตเธอนั้นกลัวความผิดเป็นอย่างมาก เธอจึงเก็บข้าวของใส่กระเป๋า เหมือนเธอต้องการจะหนี เรื่องราวตัดกลับมาที่มีน เมื่อเธอนั้นเปิดดูรูปในเอทานอลนั้นไปเรื่อยๆ เธอนั้นได้เจอกับรูปที่เธอไม่คาดคิด และไม่คิดว่าจะเห็นมันมาก่อน นั่นคือรูปของพีทที่นอนหลับอยู่ข้างๆตัวของเขา นั่นคือปานั่นเอง ซึ่งในรูปเหมือนปาจะเป็นคนถ่าย และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ปานั้นเสีย ทุกคนกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สรัตนึกขึ้นได้ว่าวันวันล่ะ วันวันหายไปไหน ซึ่งวันวันนั้นยืนหลบอยู่ตรงข้างเสา เธอนั้นได้โทรไปแจ้งตำรวจ และเรื่องราวด้วยรักและหักหลังใน อี พี ที่หก ก็ได้จบลง ซึ่งก็จะบอกว่าใน อี พี นี้นะครับผม เขาได้ย้อนปมให้เราได้เห็นแล้ว ว่าการตายของปานเนี่ย ทุกคนนั้นมีส่วนรู้เห็นด้วย แต่ทุกคนนั้นปกปิดความจริงเอาไว้ และรูปที่มีนล่ะ รูปที่มีนได้เห็นว่าปานกับพีทมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน มันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่า อี พี ต่อไปจะเป็นอย่างไร เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ